สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาเอาใจสายฟอร์ดกันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับคลิปนี้นะครับเราบุกมาอยู่ที่อู่ GT PRO สาขาลำลูกกานะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับรถแต่ละคันแต่ละคันที่เรามาเจอวันนี้นะครับมีแต่รถเด็ดๆทั้งนั้นนะครับอย่างคันข้างหลังตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรถสเต็ปแดร็กของ Ford นะครับปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็น Ford มาทำเป็นรถ drag เท่าไหร่นะครับแล้วก็คันนี้จัดเป็นสเต็ปแดร็กเรียบร้อยนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับเป็นรถแนวครอบครัวนะครับคันนี้เลยนะครับเป็น Ford Everest นะครับแต่ประเด็นเลยคือคันนี้เนี่ยแปลงหน้าเป็น Raptor นะครับแล้วก็เบ่งกล้ามเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของสำนักกันครับว่ารถแต่ละคันเนี่ยเขาทำอะไรไปบ้างแล้วก็ประวัติของ GT PRO สาขาลำลูกกานะครับเป็นมายังไงนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอเจ้าของเลยดีกว่าไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับสวัสดีครับผมเอ GT PRO ลำลูกกานะครับผม
ครับพี่เอเปิดอู่มานานยังพี่
ก็ถ้าตรงนี้นะครับประมาณสามปี
สามปีแล้วก่อนหน้านี้
ใช่แล้ว ก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่อาคารพาณิชย์ข้างหน้า
ครับ
นะครับก็ประมาณอีกสี่ปีประมาณนั้น
แล้วทำฟอร์ดมาอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับก็ตั้งแต่ปีสิบสองเริ่มเลย
โอ้ปีสองพันสิบสอง
ใช่ครับ
นะครับตอนนั้นนี่เป็นฟอร์ดรุ่นไหนเป็นตัวนี้หรือยัง
ก็เริ่มจากตัวนี้เลยครับเป็นตัวทีหก
ครับเป็น ที หกนะครับซึ่งหูนานพอสมควรเพราะจริงๆอ่ะผมก็ได้ยินชื่อ
ใช่ครับ
GT PRO มานานมาก
ครับ
แล้วก็รู้ว่า GT PRO เนี่ยไม่ได้เน้นฟอร์ดอย่างเดียวมี Mazda ด้วย
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าพื้นฐานเป็นพื้นฐานเดียวกัน
เป็นบล็อกเดียวกันใช่
นะครับซึ่งปกติเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นฟอร์ดมาทำ drag เลย
ก็หนึ่งด้วยกระแสสองเราก็ชอบความเร็วอยู่แล้ว
ฮะ ครับ
ใช่แต่เผอิญเรามาเลือกฟอร์ด ใช่เราก็เลยต้องเอาตามใจด้วยนะฮะ
อ๋อ ครับแล้วมาทำ drag อย่างนี้ทำนานยังพี่คันนี้
คันนี้จริงๆจังๆก็ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยช่วงปีที่ผ่านมาเราก็จะมีแบบเห็นเป็นกลุ่มสับเด้ง
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมที่ผมเคยไปถ่ายมาแต่ละคันก็โหทั้งเก็บห้องเครื่องสวย
ใช่
ทั้งทำแรงนะครับจากแต่ก่อนนี้ไม่มีเลย
อ่าฮะ ใช่ถูกต้องครับ
แค่เก็บห้องเครื่องเห็นเขาบอกยังเก็บยากเลยแล้วก็ไม่มีอู่เก็บด้วย
ก็ ไม่มีอุปกรณ์อะไรสำเร็จรูปไม่มีเลย
ครับใช่ไหมอย่างสมัยก่อนผมเห็นว่าพวกพี่ๆเขาเนี่ยจะแบบค่อยๆรื้อรถกันตัวเองใช่ไหมแล้วก็มาทำแต่เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มมีอุปกรณ์สำเร็จบ้างแล้ว
ใช่ ใช่ฮะ ใช่ครับก็บางอย่างบางชิ้นก็คือช่วยกันสร้างขึ้นมา
ใช่ไหมพี่ ครับอืม
เป็นเป็นของสำนักนั้นสำนักนี้ในในกลุ่มฟอร์ดด้วยกัน
ครับอย่างคันนี้เนี่ยถ้าดูภายนอกนะทีแรกผมไม่คิดว่าเป็นรถ drag เพราะว่าดูจากสีดูจากสติกเกอร์เหมือนรถ circuit เลย
ใช่ครับก็
อ่าเหมือนเป็นรถรอบ
ด้วยด้วยสไตล์เราก็อยากให้มันออกมาในในแบบนั้น
ครับ ครับ
ใช่แต่เดี๋ยวปีนี้จะปรับโฉมใหม่ให้มันเป็นเหมือน drag ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าคือจะเป็นสเต็ป drag ใช่ไหมเฮ้ยอันนี้อันนี้มันดูแบบว่าดูซุ่มๆอ่ะอ่าเดี๋ยวมาดูรอบคันกันก่อนดีกว่าอันนี้ใส่เป็นล้อแม็กขอบสิบแปดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
แล้วล้อนี่คือแบบออฟเซ็ตพอดีเป๊ะ
ใช่ครับต้องต้องการให้มันหุบเข้าไปเพื่อลดลด
ครับ
traction เวลา
อ่า
เวลาเราวิ่งนะครับ
นี่ผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆอันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคของรถ drag นะปกติถ้ารถ drag เนี่ยแรงๆจริงตามอู่ดังๆอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นพวก
ครับ
ดีแม็ก เป็นรถแต่งอะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่ให้ล้อมันยื่นออกมาเขาบอกว่าล้อที่ยื่นออกมาเนี่ยมันทำให้แรงปะทะถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ลมมันโดนล้อลมมันโดนล้อหน้ายางจับกว้าง
อ่า อ่า
กินกำลังเครื่อง
ใช่ไหมเออเห็นว่ามีส่วนเดี๋ยวใครจะคิดว่าเฮ้ยล้อกว้างดีจริงๆมันก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่สถานการณ์ดูอย่างด้านหลังเลยด้านหลังก็เหมือนกันนะครับด้านหลังก็พอดีเหมือนกัน
อ่า ใช่ครับแอโรไดนามิกเนาะ ครับผม
คือหน้าหลังนี่พอดีเป๊ะเลยนะครับอันนี้ต้องใช้ออฟเซ็ตประมาณเท่าไหร่พี่
เป็นบวกบวกอ่าอยู่ สิบแปดสิบแปดถึงยี่สิบสองประมาณนี้ใช่
สิบแปด อืมนะครับอันนี้ก็จะเป็นล้อเป็น
T ที ซี ครับ
อ่าทีซี
ที ซีหนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้านะครับปกติจะเห็นรถเก๋งใส่เยอะมากๆนะครับนี่สเต็ปเขาก็จะแบบหน้าเชิดๆตามสเต็ป
ครับ
drag คือต้องถ่วงท้ายไว้
ใช่ ใช่ครับ
นะครับนี่เลยแล้วก่อนหน้านี้รถคันนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรพี่หรือว่า
ตอนแรกคันคันนี้วิ่งวิ่งหลังถนนบ้างแล้วก็ลุยบริจาคของเข้าป่าคือแบบออฟโรดเลย
แต่งอยู่แล้ว ครับ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวก่อนคือเคยเป็นรถสูงมาก่อนนะ
ใช่ครับ
ดูจากทรงนี่ทีแรกนึกว่าคันนี้เป็นรถเตี้ย
ยกสูงเลยยกอย่างนี้เลยอ่า
อ๋อ คือยกสูงกันสองนิ้วสามนิ้วอย่างนั้น
ใช่ครับ
อ๋ออุ้ยดูไม่ออกเออแต่ปกติเนี่ยก็คือตัวฟอร์ดเองอ่ะเขาจะโป่งหรืออะไรเงี้ยมันจะเท่ากันถูกไหมพี่ตัวสูงตัวเตี้ยอ๋อมันเลยดูไม่ออกเลยอย่างนี้มันเคยเป็นรถสูงมาก่อนหรือว่าเป็นตัวสูงหรือว่าเป็นตัวเตี้ย
เท่ากันหมด ครับ เป็นเป็นตัวสูงแล้วยกขึ้นไปอีก
แล้วก็มา
กับแหนบโหลดลงจุดหน้าเป็นตัวเตี้ยทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ อ๋อ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับแล้วอย่างนี้พอเปลี่ยนชุดหน้าเป็นตัวเตี้ยมันเหมือนตัวเตี้ยเลยไหมหรือว่ามันเป็นการแปลงเฉย
เป็น feeling อ่ะ feeling อาจจะไม่ได้เพราะว่าด้วยด้วยตัวคัสซีของเขาอ่ะ
ๆครับ อ่า
มันจะแยกที่รถสูงรถเตี้ยจะแยกที่คัสซี
ใช่
อ่าก็ทำให้การ control รถอาจจะได้ไม่เต็มร้อยถ้าเราโหลดเยอะอ่าแต่ถ้าเราโหลดพอดีโหลดไม่ไม่ต่ำขนาดนี้จะวิ่งได้ปกติ
อ๋อเออ ยังไงก็ถือว่าเป็นการแปลงแหละมันก็เหมือนกับพวกรถไอ้อื่นๆเพราะว่าตัวชัดซีเนี่ยมันจุดยึดไม่เหมือนกันคนละตำแหน่ง
ใช่ อือฮึ ใช่ ใช่ใช่
อ๋อนะครับเออนี่ก็ถือว่าแบกน้ำหนักนะปกติรถสูงจะมีน้ำหนักรถที่มากกว่ารถเตี้ย
ใช่
ถูกไหมพี่นะครับ
มากกว่าประมาณร้อยกว่าโล
ร้อยกว่าโลเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าคันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เท่าไหร่พี่
ใช่ครับ คันนี้ สองพันสอง ครับ
สองพันสอง นะครับซึ่งปัจจุบัน Ford มีเครื่องยนต์อยู่สามขนาด
นะฮะก็
นะครับ
สองจุดศูนย์
สองจุดศูนย์
สองจุดสองแล้วก็
ครับ
สามพันสอง นี่ก็ไม่ได้ผลิตแล้วแต่ยังมีอยู่
อ่า นะครับซึ่งคันนี้เป็น สองจุดสองนะครับคันนี้พิกัดเวลาอยู่เท่าไหร่
ครับ ก็ที่ทำได้ดีสุดก็ประมาณสิบสอง
ครับถือว่าเร็วมากๆแล้วนะ
ใช่ ครับก็พอพอได้
อันนี้เห็นว่าได้แชมป์มาด้วย
ใช่ครับก็ได้ไปงานรันแดกนะฮะ
อ่า
ก็ได้ที่หนึ่งมา
ครับอืมซึ่งสำหรับ Ford น้ำหนัก Ford ก็เยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยต้องบอกเลยว่าภายในเดิมหมดเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นะครับภายในเดิมนี่คือเครื่องเดิมๆเลยแล้วไล่รอบนอกเท่านั้นนะครับ
ใช่ ครับผม
แคม
แคมเดิมครับ
แคมเดิม
ไอ ดี เอ เสียเดิมหมด
อ่า
ลูกเดิม
ครับ
ก็มีแค่แก้วาล์วอย่างเดียว
อ่าก็คือไม่ได้รื้อเครื่องเลย
ไม่ครับไม่ได้เลย
นะครับแล้วก็มาไล่รอบนอกนะครับหัวใจของมันอ่ะพี่ที่ทำให้มันได้
ครับ
สิบสองจุดศูนย์ เนี่ยมันอยู่ที่อะไร
ผมว่าพวกระบบอัดอากาศเนี่ยแหละครับ
คือเทอร์โบนะครับ
ใช่เข้าออกสมบูรณ์ตายทัน
อืมนะครับ
อ่าไม่บูทเยอะเกินอะไรประมาณนี้
อ่า แล้วอย่างคันนี้ครับใช้เป็นเทอร์โบแปรผันด้วย นะครับอันนี้เป็นเทอร์โบอะไรพี่
<laughs> เป็น ที ดี ศูนย์สี่ ครับ
ที ดี ศูนย์สี่
ใช่ รุ่นนี้อยู่ใน
ปก
วอลโว่
อ๋อนะครับปกติเราจะเห็นว่าเขาจะใช้เป็นเทอร์โบ สามพัน กัน
ครับ
แล้วทำไมถึงไม่ใช้เป็นเทอร์โบ สามพัน อย่างครับพี่
ก็เมื่อก่อนเป็นรถลุยป่า
อันนี้คือเทอร์โบเดิมตั้งแต่ตอนที่เป็นสายลุยอยู่ตอนนั้นอ๋อ
ใช่ ต้องการต้นจัดก็ก็เลยใช้ลูกนี้มาก่อน
อ่า ครับ
ด้วยเวลามันมันเร็วมาก
อ่ะ
เดี๋ยวงานสับเด้งแข่งเดี๋ยวงานเข้า
ครับ
run ได้อีกเปลี่ยนเทอร์โบไม่ทันก็เลยต้องไล่
อ๋อ
step นี้ไปก่อน
เออเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะแข่งจากสายออฟโรดก็มาทำแบบนี้เลย
น้องชวน ใช่ครับ
อ๋อนี่คือเป็นเทอร์โบเดิมอีกต่างหาก
ใช่ครับ
นะครับที่ใช้ไว้สำหรับเข้าป่าด้วยไล่เทอร์โบใช่ไหมพี่ก็มาทำตัวชุดอินเตอร์ชุดอินเตอร์ก็จะไว้ด้านหน้าเลยอันนี้เป็นอินเตอร์บิดแท้ด้วย
อืม ครับผมก็เลือกไซส์ใหญ่หน่อย
นะครับ นะครับแล้วก็หม้อน้ำลดขนาดลงป่ะพี่
ลดขนาดลงครับเพื่อให้
ครับ
Air Flow เนี่ยออกมารับอากาศได้ดีขึ้น
อ๋อเพื่อรับอากาศได้ดีขึ้น
ใช่ครับ
มีแผงแอร์ด้วยอันนี้แสดงว่าแอร์เย็นเพียงพอ
ยังอยู่เหมือนเดิม
อ่า
ใช่ก็ตอนแรกก็ลังเลอยู่
ครับ
จะใช้แบบว่ามีแอร์มีอะไรอยู่ไหมก็เลยเอาไว้ก่อน
เออ
ทุกอย่างไว้เหมือนเดิมก่อน
อ๋อเออนี่ก็คือขับใช้งานในชีวิตประจำวันได้
ใช่แต่ก็ด้วยพวกช่วงล่างเราเราแก้ไปละ
อ่า เพราะช่วงล่างนี่ก็คงจะแบบแข็งๆหน่อยไว้สำหรับงาน
ใช่
drag โดยเฉพาะนะครับนี่แล้วก็ฝั่งตัวพอไอดีอันนี้ก็สร้างขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ตัวนี้งานสร้างเลยครับ
งานสร้างขึ้นมาใหม่
ใช่ก็จะเป็น port สี่ port ปกติครับเข้าหนึ่งเข้าหนึ่งทางใช่แต่
ครับ อืม
ให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง
ครับแล้วที่นี่ก็คือเก็บเครื่องทำแรงอะไรแบบเนี้ยสายฟงสายไฟนี้คือที่นี่ทำเองหมดเลย
ที่ลัคกี้ครับ
อ๋อพี่ก๊อฟ
ใช่ใช่ครับ
นะครับวันนี้ก็เพิ่งไปพี่ก๊อฟมานะครับ
<laughs>
อ๋อก็คือเรื่องความสวยงามยังให้พี่เขาทำอยู่แต่เรื่องทำแรงเราทำ
ใช่ก็คุยใช่ครับเราทำอยู่แล้วคุยโปรเจกต์กันให้ก๊อฟช่วยดูเลยครับเขาถนัดทางด้านนี้
อืม ครับ
ก็ตอนเอารถเข้าไปก๊อฟบอกว่ามันจะสวยไงที่โคลนเต็มเลย
ก็คือตักลุยไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะ
มันจะสวยได้ยังไงก็ช่วยกันทำขึ้นมาอืม
อ๋อ ครับ นี่ซึ่งอันนี้คือหน้าตาของอ่าห้องเครื่องฟอร์ดแต่งนะครับก็จะประมาณนี้แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มัน
ใช่ครับ
จริงๆเดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบเป็นพวกท่อไทเท
อ่า
อะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆถ้าเกิดจะเก็บให้โล่งกว่านี้ก็ได้นะ
ได้ใช่ครับ
อันนี้คือ step รถแข่งด้วยแล้วพี่เขาอย่างที่บอก <laughs> ยังไม่ได้แก้ในหลายๆจุดยังเป็นแบบ step ที่เป็นเข้าป่าอยู่เลยอะนะครับอันนี้คืออะไรพี่
ใช่ครับ อันนี้เป็นถัง A ครับ
ถัง A หน้าตาแปลกมากเพิ่งเคยเห็นอันนี้คือสร้างขึ้นมาเหมือนกัน
ก็ สร้างมาให้มันเข้าเข้า shape ตรงนี้
พี่ก๊อฟทำเหรอ
ใช่ครับ art art design art design อ่า
อ๋อโอ้ยถัง A สไตล์ใหม่เพิ่งจะเคยเห็นถัง A คู่กับ regulate นะครับนี่เลยเฮ้ยโอเคคันนี้ทรงได้มากๆนะครับอนาคตก็คือจะมีการ up step เพิ่มแน่นอน
ใช่ครับก็หนึ่งอันดับแรกเลยเปลี่ยนเทอร์โบนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเลาะช่วงล่างใหม่ให้มันเป็นเตี้ยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับ ฮะ อ๋อคือข้างหน้าเนี่ยก็จะเตี้ยลงอีก
ใช่ครับ
นะครับอันนี้หน้าเชิดขึ้นมาก็อาจจะเป็นเพราะว่าด้วย limit ของมัน
ใช่มันมี limit ของมันอยู่ลงมากไม่ได้ก็ยังลอยๆดู
ที่มันยังลงไม่ได้ นะครับ
fitment ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่
นะครับนี่ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวรอติดตามถ้าเกิดว่าคันนี้มีการ up step เดี๋ยวเราอาจจะมาถ่ายเพิ่มอีกนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ดีกว่าอุ้ยคันนี้โคตรหล่ออ่ะคันนี้เป็น
ได้
Ford Everest
ใช่ครับ
นะครับคันนี้เป็นปีอะไรพี่
ปีสิบเจ็ดปีสิบเจ็ดแต่ด้วย
ปีสิบเจ็ดครับก็ถือว่าใหม่แล้วนะ
ก็ตอนนี้ปียี่สิบเอ็ดเนาะ
อ่าโอ้ยหลายปีว่ะ
คือ คือมันป้ายแดงเพิ่งออกนะ
<laughs> ครับ
พี่เขาเจ้าของรถเนี่ยไปหาอยากได้ สามพันสองร้อย
อ๋อ
ไปหารถที่แบบว่าป้ายแดงอยู่แต่ปีเก่าหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวไงก็แปลงอยู่แล้ว
ครับ อ่า อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังบางศูนย์ยังมีหลงๆอยู่นะ
ใช่ครับ
อ่าบางศูนย์ยังมีหลงๆอยู่ก็คือมีป้ายแดงอยู่แล้วก็เพิ่งจดทะเบียนแต่มันเป็นแค่เป็นรถปีเก่าเพราะเครื่องตัวนี้ปัจจุบันคนก็จะไปเล่น
ใช่
สองจุดศูนย์
อืม
อ่าเป็น bi-turbo
ใช่
ใช่ไหม
ตัวนี้ถือเป็น rare item เลย
rare item เดี๋ยวอนาคตเนี่ยผมว่าใครมีเครื่องตัวนี้อยู่ราคาจะขึ้น
ใช่
<laughs> นะครับนี่แล้วอย่างคันนี้เขามาทำอะไรพี่
ก็คันนี้นะครับพี่เขามา up step เพิ่มนะครับคือเขาก็มาจัดพวกชุดอินเตอร์ใหม่
ครับ อ่า
นะหม้อน้ำแผงออยนะครับแต่รอบนี้อยากได้เทอร์โบใหม่
ครับ ครับ อ๋ออย่าง สามพันสองร้อย ปกติเวลาเขาจะลงเทอร์โบเขาใช้เป็นเทอร์โบอะไรกันพี่
ก็ผมจะจัดอยู่สอง step คือเอาลูกนี้ไปโม
ครับ
แล้วก็ใส่เทอร์โบ สามพัน แต่ปากสี่สี่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเทอร์โบ สามพัน ของ ดี แม็ก
ใช่ครับ
นะครับอ๋อ นี่ก็จะมีชุดท่ออินเตอร์อันนี้ปกติก็อยู่แล้วคือรถเดิมๆทั่วๆไปส่วนใหญ่ก็จะมาเป็น
อ่า
step แรกคือเป็นท่ออินเตอร์ก่อน
ถูกต้อง
ปกติเป็นท่อยาง
เป็นท่อยาง
นะครับก็ยังเปลี่ยนเป็นท่ออลูมิเนียมเป็นท่อสแตนเลสอะไรอย่างนี้นะครับแล้วอย่าง
อ่า
oil ตะกี้เห็นที่พี่บอกอันนี้ oil เป็น oil เครื่องหรือ oil เกียร์
อันนี้เป็น oil เกียร์ครับ
oil เกียร์นะครับอันนี้คือเฉพาะในเกียร์ออโต้
ในเกียร์ออโต้ใช่
นะครับ อืมนี่พี่เขาก็จะมีการ up step แล้วอย่างถ้าเทอร์โบเดิมก็สามารถที่จะเอาไปโมได้ด้วย
เอาไปเพิ่มได้ครับแต่อาจจะไม่แรงเท่า สามพัน ใช่แล้วก็พี่เขาคือมีอีกคันหนึ่งแล้วที่เป็น
ครับ
สามพันสองร้อย โมอันนี้ออกใหม่อยากลองอีก
อ่า
feeling หนึ่ง
เออแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่เทอร์โบ สามพัน ของ D-Max ไปเนี่ยต้องมีการดัดแปลงอะไรไหมพี่
ก็หนึ่งเลยอันดับแรกครับ
ครับ
remap ต้องมีละ
อ่า remap ก่อน
ยกเลิกมอเตอร์แปรผัน
ครับ
นะครับแล้วก็เพิ่มน้ำมันด้วยเปลี่ยนปลายหัวฉีด
อ่าทำหัวฉีดครับ
จะได้ปั่นได้แรงขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืมนะครับอย่าง step ประมาณนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ค่าใช้จ่าย
ถ้าถ้าชุดที่ทำล่าสุดเนี่ยก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาทคือเปลี่ยนเทอร์โบ
อืม
remap อัพหัวฉีด
ประมาณนั้นใช่
อินเตอร์ด้วยไหม
อินเตอร์อ่าไม่รวมอินเตอร์นี่น่าจะประมาณ
ต่างหากอ่า
สองหมื่นของบิดเหมือนกัน
อ่านะครับ อ๋ออันนี้เป็นอินเตอร์บิดคือเป็นอินเตอร์แท้
ครับ
สองหมื่นนี่รวมเดินท่อพวกนี้ด้วย
ก็ท่อท่อยังไม่รวม
อ๋อเฉพาะตัวอินเตอร์อย่างเดียว
ใช่ก็จะจะมีใช่จะมีมีตัวแผงอินเตอร์แล้วก็เดินข้างเข้าไป
ครับ นี่เป็นหลอดเขาเรียกอะไรหลอดโค้งใช่ไหมพี่แบบนี้
ใช่
นะครับนี่เลยแล้วก็ให้ดูภายนอกภายนอกโคตรหล่ออันนี้คือแปลงหน้ามาแล้ว
ถูกต้องครับ
นะครับปกติก็คือผมเคยไปที่พี่เต้ล็อบโมดิฟาย
อ่า
แปลง step คล้ายๆกัน
นี่สำนักเขาเลย
นะครับก็คือมีไฟหน้ามีกระจังหน้ากันชนแล้วก็แก้มด้านหน้านะครับ
ครับ เซตนี้เขาเรียก wide body
wide body แต่ปกติเราจะเห็นที่แบบเป็นฟอร์ดซะเยอะเป็นเรนเจอร์
อ่าเป็น Ranger อ่าฮะ
นะครับแต่อันนี้เป็นเอเวอเรสต์นะครับด้านข้างนี่คือแบบมัดกล้ามใหญ่มากอย่างนี้ต้องยกสูงด้วยไหมพี่ใส่ล้อขนาดนี้ยกไหม
ก็ข้างหน้าคือด้วยซุ้มเขาใหญ่ละไม่ต้องยกก็ขึ้นได้
ครับ อ๋อ
ใช่เพราะว่าแก้มหน้าเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลย
เออเพราะตรงนี้ก็จะไม่ติดแล้วตรงนี้มันก็จะแบบว่ากว้างแล้วนะครับก็คือสามารถใช้ช่วงล่างเดิม
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ใส่ล้อแบบนี้ได้เลย
ใช่แล้วก็
ล้อนี่ขอบยี่สิบแล้วก็ยางสามศูนย์ห้ากว้างมากนะครับอย่างนี้ข้างหลังก็ต้องทำการโป่งเพิ่มได้ด้วยใช่ไหมพี่ตรงนี้
มันมาในเซตเลยครับก็ชุดนี้
ใช่ไหม อ๋อ
ของนาเต้เขาจัดมาให้หมดเลย
นี่สวยงามมากข้างหลังนี่คือแบบมัดกล้ามใหญ่มากๆนะครับนี่แล้วก็อย่างที่เห็นก็จะมีเป็น Mazda มี Ford นะครับคือตอนนี้ทำหมด
อือฮึ ทั้งหมดครับหลักๆคือเราเรา
ครับ
service ซ่อมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็มาทำพวกงานของแต่งของ
ครับอืม
modify เนี่ย
ครับ
ช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มเยอะ
อืมก็เริ่มเยอะแล้วนะครับจริงๆก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้าใครเป็นสาวก
ใช่ฮะ
Ford ก็ต้องรู้จักพี่เขาอยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับใช้ Ford อยู่นะครับอยากที่จะเอามาลองเล่นกับพี่เขานะก็ทำได้ทุก step เครื่องใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
สองจุดศูนย์ก็มีการอัพ
สองจุดศูนย์มีมีแผงอินเตอร์ไออุปกรณ์รอบข้างได้หมด
อ่า ครับอ่า สองจุดสอง มีอยู่แล้ว
สองจุดสอง ได้เต็มระบบ
อ่า สามจุดสอง
เช่นกัน
นะครับ
ได้หมดเลย
นะครับก็สามารถเข้ามาได้สำหรับใครอยากติดตามพี่สามารถติดตามได้ที่ไหนพี่
ก็ในเฟซนะครับชื่อภาษาไทยเลยครับเอสิทธิพงษ์มูลวงศ์นะฮะแล้วก็ในเพจ
ครับ ครับ
GT PRO ลำลูกกา
ครับผมอ่ามีเบอร์โทรไหมพี่
อ่า ก็เบอร์โทรนะครับส่วนตัวเลยคือ ศูนย์แแปด สาม แปด สี่ แปด สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง นะฮะ
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ GT Pro สาขาลำลูกกานะครับไว้โอกาสหน้าต้องบอกเลยว่าสำหรับที่นี่จริงๆรถลูกค้าหรือว่ารถของพี่เขาเนี่ยยังมีสวยๆอีกหลายคันเดี๋ยวไว้มาเที่ยวกันใหม่
ได้ครับ
นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณพี่ด้วย
ครับสวัสดีครับ
นะครับก็สำหรับใครเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ